สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเลเซอร์ใหม่มาแนะนำเนาะ เลเซอร์เครื่องนี้เราเรียกว่า Dual Yellow ถ้าเป็นชื่อทางวิชาการก็คือเป็น Copper Bromide Laser ความยาวคลื่นที่เราผลิตออกมาจากเครื่องเลเซอร์เนี่ยจะมีอยู่ 2 ความยาวคลื่นเนาะตามชื่อของมันที่เรียกว่า Dual 2 ความยาวคลื่นอันนี้ก็คือแสงสีเหลืองกับแสงสีเขียว แสงสีเหลืองเนี่ยอยู่ที่ 578 นาโนเมตร เขาเก่งในเรื่องการจับเกี่ยวกับออกซิฮีโมโกลบิน นั่นก็คือรอยสีแดงทั้งหมดนะคะ ส่วนความยาวคลื่นที่ 2 ก็คือความยาวคลื่นช่วงคลื่นแสงสีเขียว 511 นาโนเมตร อันนี้เขาเก่งเรื่องการจับสีดำจากเมลานิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรายิงเครื่องนี้ 2 ความยาวคลื่นคือทั้งเหลืองและเขียว จึงแก้ปัญหาได้ดีทั้งรอยแดงที่เกิดจากเส้นเลือด รอยแดงจากสิว ไปพร้อมๆกับสีดำที่เกิดจากเมลานิน เช่น รอยดำจากสิว หรือว่าสีผิวที่คล้ำลงจากฝ้า หรือแม้กระทั่งเราที่ไม่มีปัญหาเรื่องฝ้าหรือรอยแดงจากสิว สิ่งที่เราได้ก็คือผิวใสผ่องมากขึ้นในเวลาอันสั้นค่ะ อันที่ 2 เรายิงแล้วเนี่ยจะเจ็บไหม feeling ตอนยิง เราจะทาเจลเย็นๆที่ผิวก่อน ทำให้ผิวเนี่ยเย็นลงแล้วก็สบายขึ้น เวลายิงเราจะใช้เป็นหัวขนาด 2 ขนาดนะคะ ก็คือ 1 มิลลิเมตรกับ 5 มิลลิเมตร วนช้าๆไปบนผิว เพื่อให้พลังงานเนี่ยค่อยๆ absorb หรือสะสมที่ผิวของคนไข้ จนกระทั่งเกิด action ในการเปลี่ยนแปลงของเม็ดสี นอนสบายๆ เหมือนเรามาทำทรีทเมนต์เลยค่ะ วนไปเรื่อยๆ บางทีคนไข้ก็แทบจะหลับเลยทีเดียว พอวนครบส่วนใหญ่ใช้เวลาที่ประมาณ 15-20 นาที ตื่นขึ้นมาผิวก็ใสแล้วค่ะ แล้วต้องยิงบ่อยไหม เนื่องจากว่าพลังงานของ Dual Yellow เนี่ยค่ะ ไม่ได้แรงมาก แต่อาศัยการสะสมพลังงานบนที่ผิวชั้นตื้น เพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำให้ยิงต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ยทุกๆ 2 สัปดาห์ ต่อเนื่องกันประมาณ 3-5 ครั้ง เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของ Dual Yellow ที่ผิวเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้นค่ะ